ครับ
คือรองเอกนิติเนี่ยท่านรองนายกบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะจะมีการเสนอมาตรการกระตุ้นตลาดทุนเข้าครม.แต่ท่านเนี่ยยังไม่ได้ระบุ
ครับ อืม อา ครับ
ชัดเจนว่าเป็นมาตรการใดนะฮะแต่เท่าที่
อา
มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยพร้อมทั้งหลายฝ่ายก็ประเมินว่าน่าจะเป็นเรื่องTISAนี่แหละ
อือฮึ อาใช่TISAนี่แหละน่าจะเป็นตัวหลักเลยในแง่ของที่จะเข้าในสัปดาห์หน้า
มันก็จะเป็นลักษณะว่า
อือฮึ
มีการกำหนดเงื่อนไข
ครับ
ทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์
อืม
นะฮะที่อยู่ในเกณฑ์ที่อยากจะให้คนเนี่ยมาบริหารเงินออมด้วยการลงทุนระยะยาว
อา
ซึ่งถ้าเข้ามาลงทุนระยะยาว
ครับ
ในหุ้นที่อยู่ในเงื่อนไขในหลักเกณฑ์
อือฮึ
นะฮะผู้ลงทุนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี
อาใช่
ก็คือสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อา
อะไรในลักษณะนั้น
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูประชุมครม.วันอังคารใช่ไหม
อือฮึ วันอังคารหน้านี้ครับ
สัปดาห์หน้านะ
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
แต่ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะปลายสัปดาห์นี้ว่าเอ๊ะมาตรการนี้มันจะใช้เรื่องTISAหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องใหม่
ครับ อือฮึ อา เออ
หรือจะมีTISAแล้วก็ plus plus plus
อาใช่
คือบวกบวกบวกไปอีก
อาเพราะอย่าลืมก่อนแล้วนี้มันมีเรื่องของ ซื้อหุ้นที่ปันผลใช่ไหมฮะหุ้นปันผลเนี่ยมันมีเรื่องของการ ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรต่างๆตัวนี้ด้วยนะมันมีหลายข้อหลายเงื่อนไขที่ก่อนนี้ทางไม่ว่าจะเป็นเฟสโก้เองตลาดหลักทรัพย์เองก็มีการนำเสนอไปในก่อนหน้านี้นะครับ
มาตรการกระตุ้นตลาดทุน
ครับ
ถ้ายังจำกันได้เรื่องของTISA
อืม TISA
อันนี้ยังไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมครับไม่ลืมนะ TISA TISA
เพราะคุยกันมาหลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนละหลายเดือนละ
TISA TISA เนี่ยนะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะฮะก็ระบุว่าในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการนำเสนอมาตรการสนับสนุนการออมรายบุคคลนะฮะที่เรียกกันว่า Individual Saving Account ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ซึ่งในส่วนของ มาตรการสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยถือเป็นเครื่องมือการออมนะฮะที่สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้
อือฮึ
และจะช่วยกระตุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นไทยให้มีการขยายตัวได้มากขึ้น โดยรายละเอียดเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณา
ครับ
ทั้งนี้ก็มีการคาดการณ์นะฮะว่ามาตรการดังกล่าวนั้นจะเป็นเรื่องของTISA
อือฮึ
หรือที่เรียกกันว่า Thailand Individual Saving Account ซึ่งก็จะคล้ายกับตัวของ NISA
อือฮึ
หรือว่า Nippon Individual Saving Account ของญี่ปุ่น
ครับ
ที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแบบถาวรสำหรับการลงทุนในหุ้นและกองทุนตามกรอบที่มีการกำหนดไว้ และช่วยสร้างวัฒนธรรมการออมแบบระยะยาวนะฮะเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญโดยสรุปของตัวTISA
อืม ครับ
คือรองเอกนิติเนี่ยท่านรองนายกบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะจะมีการเสนอมาตรการกระตุ้นตลาดทุนเข้าครม.แต่ท่านเนี่ยยังไม่ได้ระบุ
ครับ อืม อา ครับ
ชัดเจนว่าเป็นมาตรการใดนะฮะแต่เท่าที่
อา
มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยพร้อมทั้งหลายฝ่ายก็ประเมินว่าน่าจะเป็นเรื่องTISAนี่แหละ
อือหือ ใช่TISAนี่แหละน่าจะเป็นตัวหลักเลยในแง่ของที่จะเข้าในสัปดาห์หน้า
มันก็จะเป็นลักษณะว่า
อือหือ
มีการกำหนดเงื่อนไข
ครับ
ทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์
อืม
นะฮะที่อยู่ในเกณฑ์ที่อยากจะให้คนเนี่ยมาบริหารเงินออมด้วยการลงทุนระยะยาว
อ่า
ซึ่งถ้าเข้ามาลงทุนระยะยาว
ครับ
ในหุ้นที่อยู่ในเงื่อนไขในหลักเกณฑ์
อือหือ
นะฮะผู้ลงทุนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี
อ่าใช่
ก็คือสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อ่า
อะไรในลักษณะนั้น
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูประชุมครม.วันอังคารใช่ไหม
อือหือ วันอังคารหน้านี่ครับ
สัปดาห์หน้านะ
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
แต่ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะปลายสัปดาห์นี้ว่าเอ๊ะมาตรการนี้มันจะใช้เรื่องTISAหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องใหม่
ครับ อือหือ อ่า เออ
หรือจะมีTISAแล้วก็ plus plus plus
อ่าใช่
คือบวกบวกบวกไปอีก
เพราะอย่าลืมก่อนแล้วนี้มันมีเรื่องของ ซื้อหุ้นที่ปันผลใช่ไหมฮะหุ้นปันผลเนี่ยมันมีเรื่องของการ ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรต่างๆตัวนี้ด้วยนะมันมีหลายหลายหลายข้อหลายเงื่อนไขที่ก่อนนี้ทางไม่ว่าจะเป็นเฟสโก้เองตลาดทรัพย์เองก็มีการนำเสนอไปในก่อนหน้านี้นะครับ
นี่พอพูดถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นตลาดทุนเนี่ยนะฮะถ้ามามองภาพใหญ่
ครับ อืมฮึ
ภาพกว้างของตลาดหุ้นไทย
ครับ
ทางฝ้าของคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ก็เปิดเผยนะฮะถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคมนี้ ว่าจะแกว่งตัว sideway ถึง sideway down นะครับเพื่อรอติดตามทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐ ตลอดจนรอความชัดเจนของปัจจัยทางการเมืองในประเทศโดยเฉพาะข้อกังวลเรื่องการยุบสภาดังนั้น ในช่วงนี้จึงเป็นจังหวะสะสมหุ้นแบบทยอยตั้งรับ จากความคาดหวังว่าตลาดจะมีเสถียรภาพมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง เมื่อปัจจัยข้างต้นมีความชัดเจนและมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นจากแรงขับเคลื่อนของเงินกองทุนลดหย่อนภาษีที่ทยอยไหลเข้า ทั้งนี้หุ้นที่น่าสนใจในช่วงเดือนนี้ฮะเดือนสุดท้ายของปี
ครับ
ก็จะแบ่งออกเนี่ยหลักๆเป็น2กลุ่มด้วยกัน1คือหุ้นขนาดใหญ่ที่คาดว่าจะเป็นเป้าหมายการลงทุนของ TESG
ครับ
โดยแนะนำตัวของ Advanced CPO และ KTB กลุ่มที่2จะเป็นหุ้นที่มีปันผลสูงและมีปัจจัยบวกในระยะสั้น ยกตัวอย่างเช่นหุ้นอมตะ นะฮะโดยประเมินตัว yield เนี่ยของปันผลจะอยู่ที่ 5-6% รวมถึงยังเป็นหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการ Thailand Fast Pass ถัดมานะฮะคือตัว BAM ปัจจุบัน yield เนี่ยอยู่ที่ 7% โดยมองว่าจะได้ประโยชน์จากการจัดตั้ง JV AMC ถัดมาเป็นหุ้นปูนกลางนะฮะ SCCC yield 7-8% ซึ่งก็ถูกคาดหวังในเรื่องของดีมานด์การซ่อมแซม ที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างหลังจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ เช่นเดียวกับตัวของ ทิสโก้ อันนี้เป็นเจ้าตลาดยางมะตอยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยิวปันผลเนี่ย 6% นะฮะอันนี้ก็จะได้รับอานิสงส์จากงบซ่อมสร้าง
อ่า
นะฮะหลังเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ทางภาคใต้ด้วย ขณะที่แนวรับสำคัญของดัชนีหุ้นไทยเดือนนี้เนี่ย ประเมินไว้ที่บริเวณ 1,250 ถึง 1,260 จุด ถ้าหลุดนะพี่สุภชัย
อือฮึ
แนวรับถัดไป 1220 ถึง 1230 และ 1,200 จุดตามลำดับ
ครับ
ขณะที่แนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,320 หากว่าผ่านไปได้นะ
อือฮึ
ก็มีโอกาสจะได้ลุ้น 1,345 จุดอีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ
อันนี้เป็นการประเมินภาพกว้าง
อ่า
ของตลาดหุ้นไทย เคียงข่าวสักหน่อยแบงก์ชาติ
ครับ อือฮึ
ก็ดูออกมา speaking มากขึ้นนะ
อ่าใช่
โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของบาทแข็ง
ครับก็ล่าสุดนะครับอย่างคุณ พิมพันธ์เจริญขวัญนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายการตลาดการเงินนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเงินบาทแข็งค่าขึ้นประมาณสัก 1%นะครับ จากประเด็นเรื่องของการอ่อนตัวของ ค่าเงินดอลลาร์นะครับก็คาดการณ์นะครับนโยบายของสหรัฐอเมริกานะครับน่าจะมีเรื่องของ การแรงขายจากเงินตราต่างประเทศของผู้ส่งออกและก็เงินทุนที่ไหลเข้าในตลาดพันธบัตรนะครับรวมถึงการขายเงินตราต่างประเทศของกลุ่มบริษัททองคำนะครับหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 4% นะครับทั้งนี้นะครับแบงก์ชาติก็กำลังดำเนินการเสนอกระทรวงการคลังนะครับเพื่อจะมีการขยายวงเงินรายได้ต่างประเทศที่ไม่ต้องนำกลับเข้ามาเป็น 10 ล้านล้านสหรัฐต่อครั้งนะครับจากเดิมเนี่ยกำหนดไว้ 1 ล้านล้านดอลลาร์ต่อครั้งนะครับโดยคาดว่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในช่วงของปลายปีนี้สำหรับในแง่ของเงินที่ได้จากต่างประเทศตรงนี้นะครับนะฮะ
10 ล้านนะไม่ใช่ล้านล้านนะ
อ่า 10 ล้านล้าน10 ล้านดอลลาร์ขอไป10 ล้านดอลลาร์ขอไป
10 ล้านกับ 1 ล้าน
10 ใช่ครับอือหือ
นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางกันนะฮะที่จะมาช่วยผ่อนคลายเรื่องของเงินบาทที่มันก็ ถ้าจะว่าไปนะเอาแบบชั้นเดียวเชิงเดียวก็ต้องบอกว่ามันแข็งค่าขึ้นมาอย่างไม่สมเหตุสมผล
ครับ อือหือ ใช่ครับ
แต่ถ้าจะหาเหตุผลจริงๆมันก็พอจะมีอยู่
<laughs> พอจะมีอยู่
คือเงินบาทเนี่ย
อือหือ
โดยหลักการต้องถือว่าเป็นเงินที่ ประชาคมโลกเขาชอบนะ
อืม
เพราะเรามีทองคำ
อืม
เป็นตัว back up อย่างชัดเจน
ครับ
ซึ่งก็แตกต่างจากสกุลเงินยักษ์ใหญ่ของโลกอื่นๆ
อือหือ
ที่เป็นลักษณะจิ๊กโก๋ไง
อ่าอ่า
กูอยากพิมพ์เมื่อไหร่ก็พิมพ์ได้
<laughs> เออใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็จะให้เทียบมันก็เหมือนเงินกงเต็ก
อือหือ
แต่เทียบกับเงินบาทเราเนี่ยบาทเนี่ยมันเป็นเงินที่มีทองคำ
อืม
back up อยู่ข้างหลังฉะนั้น
ครับ
ก็ถือว่าหอมหวนนะฮะแล้วก็เป็นสกุลเงินที่ชาวต่างชาติเขาชอบแล้วก็โดยเฉพาะอย่างนี้ว่าหลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งมาเนี่ย
อ่า อือหือ
ก็ต้องบอกว่าแบงก์ชาติเองก็มี หลักเกณฑ์มีมาตรฐานนะฮะในการที่จะ
อืม
ปกป้องหรือว่ารักษาค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพได้เป็นอย่างดีฉะนั้นเนี่ยต่างชาติเขาก็มองเรื่องของความเสี่ยงว่าเงินบาทจริงๆแล้วเนี่ยมันเสี่ยงน้อยนะในการถือครอง
อ่า เออ ใช่ครับ
โอเคก็
อืม
ประมาณนี้นะฮะภาพใหญ่ของตลาดหุ้นไทย รอติดตามTISAมาไหม
อ่า
หรือจะเป็นTISAบวกบวก
อ่า
หรือจะเป็นเรื่องอื่นไปเลยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับTISA
เออ
ก็
ครับ
รอติดตามผมก็เชื่อว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ครับ